สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับเจ้า SOROTEC นะครับตัวโมเดลยอดฮิตนะครับ On Off Grid นะครับ Revo 2 จอทัชสกรีนนะครับรุ่นนี้ยอดฮิต อาการก็คือนะครับติดโค้ด04 นะครับ boot bug fault อะไรประมาณนั้นนะครับก็คือเครื่องช็อตนั่นแหละนะครับสาเหตุนะครับเครื่องนี้รู้สาเหตุนะสาเหตุมาจากที่ลูกค้านะครับเครื่อง run ระบบอยู่นะครับเครื่อง run อยู่นะครับใช้ ไขควงโลหะแบบนี้นะครับไปต่อ PV นะครับจะต่อ PV เข้าทีหลังนะครับปรากฏว่าไอ้ไขควงโลหะตรงเนี้ย มันไปช็อตลงโครงตรงนี้เห็นไหมรอย spark อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ระเบิดตูมเลยนะครับช็อตทีเดียวพังเลยนะครับเปิดอีกครั้งก็ติดโค้ด04 อย่างที่แจ้งนะครับก่อนหน้านี้ก็ใช้งานมาดีๆนะครับปรากฏว่าพลาดจุดเดียวนะครับจบเลยนะครับก็ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาซ่อมตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าเครื่องนี้จะเสียหายอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็อยากจะแนะนำกันสักหน่อยนึงนะครับถ้าเครื่องรันอยู่ออนระบบอยู่นะครับพยายามนะครับอย่าใช้ไขควงอะไรไปขันต่อขั้วนะครับให้ต่อเสร็จค่อยออนเครื่องนะครับตอนที่ออนเครื่องอยู่ไม่ว่าจะเป็นสาย PV หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสาย AC อะไรก็แล้วแต่ Input Output นะครับในตอนที่เครื่องทำงานอยู่ไม่ควรที่จะไปขัน เกลียวอะไรทั้งนั้นนะครับเนื่องจากว่าเนี่ยนะครับจุดโลหะตรงนี้นะครับต่อเข้ากับกาวของเครื่องนะครับแล้วขั้วเนี่ยตรงนี้มันอยู่ใกล้กับโลหะมากนะครับเนี่ยเห็นไหมมันใกล้กันนิดเดียวมีโอกาสสูงมากที่จะ spark ที่จะช็อตกันอย่างเคสนี้นะครับยิ่งฝั่ง AC input AC output ก็เหมือนกันเห็นไหม ใกล้กับโลหะนิดเดียวแตะนิดเดียวพังเลยนะครับเพราะว่าตัวโครงมันเนี่ยนะครับเป็นสายดินเป็นกาวนั่นเองนะครับถ้าช็อตลงโครงก็เหมือน บวกลบนะครับจับบวกลบชนกันทำให้เครื่องช็อตทำให้เครื่องพังได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะ recommend นิดนึงนะครับตอนที่เครื่องทำงานอยู่นะอย่าพยายามไปต่อสายอะไรให้ต่อทีเดียวให้เสร็จค่อยเปิด run เครื่องนะครับ โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มซ่อมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรื้อฝาหรืออะไรก่อนนะครับคลิปนี้จะไม่เน้นอธิบายอะไรมากนะครับจะถ่ายให้ชมขั้นตอนการทำงานต่างๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันต้องรันงานต้องเร่งออกเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้พูดอธิบายอะไรมากมายนะครับอาจจะมีพูดบ้างในช็อตที่สำคัญสำคัญนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้รื้อบอร์ดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่านะครับแค่รื้อเครื่องเนี่ยนะครับก็หมดไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าใครได้เคยรื้อเครื่องรุ่นนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับ คงจะมีความคิดเดียวกันนะครับว่า กูจะประกอบมันคืนยังไงวะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่านะรื้อครั้งแรกน้ำตาแทบเล็ดนะครับ เครื่องรุ่นนี้โอเค ก็สิ่งที่เราต้องตรวจเช็คนะครับ อาการประมาณนี้ต้องตรวจเช็คอุปกรณ์ที่ชอบเสียบ่อยๆ เช่นตระกูลพวก MOSFET นะครับ แล้วก็ IGBT นะครับที่เสียหลักๆ และก็แพงๆนะครับ มันก็จะมีแค่ 2 ชุดนี้นะครับ จากนั้นนะครับถ้า IGBT เสียนะครับ หรือ MOSFET ฝั่ง DC to DC เสียเนี่ยแทนที่จะชี้ให้ดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะ อันนี้คือ MOSFET ฝั่ง DC to DC ถ้าฝั่งนี้เสียนะครับ หรือ IGBT ซึ่งอยู่ฝั่งนี้ ถ้า 2 ตัวนี้เสียเราค่อยไปต่อนะครับ เพราะว่า มันจะได้เป็นการแยกด้วยว่าถ้า DC to DC เสีย อุปกรณ์ SMD พวกนี้นะครับ พวกชิปพวกนี้เราก็ถึงไล่เช็คนะครับ ถ้า MOSFET ฝั่ง DC to DC ไม่เสีย พวกชิปพวกนี้มันก็อาจจะไม่เสีย เราก็อาจจะเช็คแค่ ไม่ต้องละเอียดมากอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้า IGBT เสียนะครับ อย่างเหมือนกันนะครับ ถ้าพวกนี้เสียเราก็ต้องไล่เช็คอุปกรณ์ SMD พวกนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น หลักๆเลยเราก็ต้องตรวจเช็คจุดใหญ่ก่อนนะครับ ว่าจุดไหนมันเสีย จุดไหนมันไม่เสียนะครับ โอเคนะครับ ผมได้ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยไม่ได้ถ่ายทำขั้นตอนการตรวจเช็คให้ดูกันนะครับ เนื่องจากมันอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ผมได้ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วปรากฏว่าในความโชคดีของลูกค้าท่านนี้ก็ยังมี อ้าวพูดผิด <laughs> ปรากฏว่านะครับในความโชคร้ายของลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็ยังมีโชคดีอยู่นะครับ ก็คือว่า MOSFET ฝั่ง DC to DC ไม่เสียเลยนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเช็คละเอียดอีกทีนึงนะครับ MOSFET เช็คแล้วไม่เสียเลย ฝั่ง IGBT วัดดูแล้วเสียตัวเดียวนะครับ ในเบื้องต้นนะ อันนี้คือในข้างต้น จำเป็นจะต้องถอดตัวที่คิดว่าเสียแน่ๆออกมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยเช็คละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นการโชคดีอย่างมากนะครับที่ไม่เสียหายอะไรเยอะนะครับถ้า IGBT เสียก็อย่างที่บอกนะครับก็จำเป็นต้องไล่เช็คอุปกรณ์ SMD พวกนี้ต่อไปนะครับว่ามัน ลามเสียหายถึงจุดไหนบ้างนะครับลูกค้าท่านนี้นะครับที่จริงเป็นลูกค้าเก่านะครับเครื่องนี้นะเป็นลูกค้าเก่าที่ซ่อมเครื่องกับผมไปใช้งานได้วันเดียวนะครับก็คือเอาไปวันแรกก็คือเทสใช้งานปกติจ่ายไฟได้ทั้งบ้านจ่ายโหลดได้ทั้งคืนตื่นเช้ามานะครับ ก็ค่อยมาต่อแผง PV เข้าตอนแรกเอาไปถึงนะครับต่อแบตเข้าต่อการไฟฟ้าเข้ารันได้ทั้งคืนปกติ แต่ตอนกลางวันตื่นเช้ามานะครับจะต่อแผงเข้าแต่ไม่ได้ปิดเครื่องไม่ได้ยกเบรกเกอร์ลงปรากฏว่าอย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับทำไขควงช็อตลงกาวช็อตลงโครงก็คือช็อตเรียบร้อยเลยนะครับก็เลยนะครับเครื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเอาใจช่วยลูกค้าพอสมควรไม่อยากให้เสียเยอะนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วก็โดนหนักไปพอสมควรเนื่องจากช็อตหนักเลยคราวที่แล้วโดนหนักไปแล้วนะครับก็เลยไม่อยากจะให้เสียกระตุ้งกระตังเยอะสักเท่าไหร่ในรอบนี้นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างนะอาจจะเสียไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังไงก็ต้องคิดค่าใช้จ่ายนะครับเนื่องจากว่าอาการประมาณนี้มันไม่อยู่ในขอบเขตของการประกันของทางร้านนะครับลูกค้าทำช็อตเองลูกค้าก็ยอมรับผิดชอบค่าเสียหายไม่ได้ว่าอะไรนะครับเนื่องจากลูกค้ายอมรับว่าลูกค้าทำ ผิดพลาดเองนะครับอันนี้ก็ลูกค้าน่ารักหน่อยนะครับผมก็จะช่วยลดราคาหรือว่าช่วยทำให้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าลูกค้า มี <laughs> ลวดลายกันสักหน่อยถ้าสืบเจอนะครับอันนี้อาจจะโดนหนักกว่าปกติได้อ่ะก็ว่ากันไปนะครับแซวเล่นนะโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวผมจะถอด IGBT ตัวที่ผมคิดว่าเสียออกมาก่อนนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับตัวแรกนี่แหละ นะครับ เท่าที่เช็คเบื้องต้นนะเพื่อนมันเหมือนจะไม่เสียนะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นต้องดูก่อนนะโดยปกตินะครับ ถ้า IGBT เสียประมาณมากกว่าครึ่งนะครับ 2-3 ตัวอะไรอย่างนี้ผมจะถอดออกมาทั้งแถบเลยแต่ในกรณีนี้มันวัดแล้วมันเสียแค่ตัวเดียวผมก็จะถอดออกมาแค่ตัวเดียวนะครับ หวังว่ามันคงจะเสียแค่ตัวเดียวจริงๆนะครับ ไม่อยากจะคิดตังค์เยอะนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ อย่างที่บอกนะครับ <laughs> น่าสงสารใช้ได้แค่วันเดียวทำพังเองนะครับ ก็เห็นใจนะครับ โอเคขั้นตอนนี้ก็ถ่ายกันไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ฟังช่าง พูดไปทำไปแล้วกันนะ นี่ถอดออกมาแล้ว ไหนลองเช็คสิ เสียจริงไหมนะครับ ผมเช็คด้วย component นะเดี๋ยวผมจะถ่ายหน้าจอให้ดูกัน นี่เรียบร้อยนะครับมรณภาพนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหน้าจอ component นะครับฟุบ นี่ อันนี้คือหน้าจอ component นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองแตะให้ดูนะครับสายสีดำแตะที่ขาที่1นะครับสีแดงแตะที่ขาที่3เห็นไหมตรงดิ่วเลยที่จริงวัดแค่นี้รู้เลยนะครับทิ้งได้เลยขึ้นเส้นตรงแบบนี้ขา1ขา3ถ้าขึ้นตรงแบบนี้ทิ้งได้เลยนะครับนะไม่ต้องวัดต่อแล้วนอกจากมันมี สัญลักษณ์อื่นๆโดยปกติขาเกตกับขาซอสอะไรพวกนี้มันจะไม่เชื่อมถึงกันนะครับมันจะไม่ขึ้นเส้นตรงมันแทบจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับทีนี้โดยตัวนี้นะครับมันตรงทั้ง3ขาเลยไม่ว่าจะแตะขาไหนกับขาไหนขา1ขา2ขา2ขา3ขึ้นตรงทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับเรียบร้อยนะครับช็อตนะ สรุปนะครับก็คือ IGBT ตัวนี้เสียนะครับทีนี้เมื่อเรารู้แล้ว IGBT ตัวนี้เสียนะครับผมก็จะทำการเช็คอุปกรณ์ตัวอื่นต่อไปนะครับว่ามีอะไรเสียบ้างเหมือนเดิมนะครับใช้ component วัดสัญลักษณ์ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าพร้อมที่จะใส่ IGBT ไหมนะครับเท่าที่วัดดูตอนนี้คือพร้อมนะครับวัดดูพวกนี้นะครับ ว่าเสียไหม เหมือนจะขึ้นเส้นตรงอยู่นะ ปกติมันจะไม่ขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เหมือนขา1ขา3มันจะไม่ช็อต นะครับแต่มันมาช็อตที่2กับ3มีแปลกๆนะครับ ไม่มั่นใจแล้วแหละนะครับถ้าอาการประมาณนี้คงต้องถอดออกมาทั้ง4ตัวนะครับ4ตัวนี้ทำงานร่วมกันนะครับผมก็จะถอดออกมาทั้ง4ตัวนะครับเนื่องจากสัญลักษณ์มันก็เป็นแปลกๆอยู่นะครับมันอาจจะไม่ช็อตถึงขา gate นะครับไม่ช็อตถึงขา1ขา3แต่ว่าอาจขา2กับขา3เนี่ยนะครับหรือว่าขา drain ขาซอสเนี่ยมันอาจจะช็อตถึงกันอยู่นะครับ เท่าที่ดูนะ ถ้าใครมี component มันก็สามารถวัดในวงจรแบบนี้ได้เลยนะครับถึงเป็นสาเหตุที่ผม แนะนำให้มีทั้ง scope และก็ component นะครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ถอด IGBT อีก2ตัวออกมานะครับตอนแรกก็จะถอดทั้งหมดแต่นะครับอีกตัวหนึ่งคิดว่าไม่น่าจะเสียนะครับเท่าที่วัดดูก็เลยถอดออกมาอีกแค่2ตัวรวมเป็น3ตัวนะครับเดี๋ยวจะเช็ค2ตัวนี้อันนี้เสียแน่ๆ นะพับขาได้เลย อันนี้ นั่นไง นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูจอนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวัดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมให้ดูจอนะครับ ปรากฏว่านี่เห็นไหมเสียจริงๆด้วยนะครับ เสีย2นะครับตัวนี้ไม่เสียเดี๋ยวใส่กลับคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูว่าดีเสียเป็นยังไงให้ดูที่จอ Component นะ มุมกล้องมันแคบไม่สามารถถ่ายให้ดูทั้งการวัดทั้งหน้าจอได้ขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะหาสโคปตัวน้อยๆอีกสักตัวนะ โอเคเดี๋ยวผมจะวัดตัวเสียให้ดูนะครับขา1กับขา3นะ นี่เห็นไหม เหมือนจะปกตินะครับขา1ขา3แต่มาวัดขา2กับขา3นี่ตรงดิ่วเลยนะครับนะสลับขั้วแล้วก็ยังตรงดิ่วที่จริง component ไม่มีขั้วนะแต่ก็สลับไปงั้นแหละนะครับนี่เห็นไหม ขา2ขา3ช็อตตรงดิ่วเลยนะครับเรียบร้อยนะทีนี้ตัวที่มันดีอยู่ล่ะเป็นยังไงขา1ขา3นะครับ ฟึบนี่ขา1ขา3เป็นงี้นะเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับฟึบนี่ เอาอย่างนี้เลยนะ วัดขา1ขา3นะครับ เป็นอย่างนี้เห็นไหม นะครับทีนี้ขา2กับขา3เป็นอย่างนี้ นี่เป็นตัว L นะครับเป็นตัว L แบบนี้ทีนี้เราใช้นิ้วนะครับไปคลิกที่ขาเกตหรือว่าขาที่1นะครับ นี่เห็นไหมมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าไปคลิกที่ขาที่1แล้วนะครับในขณะที่เราสายวัดเราจับอยู่ที่ขา2กับขา3อยู่นะครับใช้นิ้วไปคลิกที่ขาเกตหรือว่าขาที่1เห็นไหมมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นั่นคือ IGBT หรือว่า MOSFET ตัวนั้นไม่เสียนะครับ โอเคนะครับเราก็รู้กันไปแล้วนะครับ IGBT เสียแค่2ตัวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันยังมีอุปกรณ์ส่วนอื่นอีกที่อาจจะเกี่ยวข้องอาจจะเสียด้วยนะครับอย่างเช่นอุปกรณ์ opto พวกนี้ภาคจ่ายไฟพวกนี้นะครับ RSMD ต่างๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์บอร์ดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วค่อยมาถ่ายกันต่อนะครับ โอเคนะครับผมก็ได้เคลียร์บอร์ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าเสียแค่ IGBT 2 ตัวนะครับ opto ไม่เสีย SMD ไม่เสียภาคจ่ายไฟไฟทุกจุดเช็คทุกจุดมาครบปกติพร้อมที่จะใส่ IGBT และก็พร้อมที่จะประกอบลงเครื่องนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะผมก็จะขออนุญาตเป็น Time Lapse แล้วกันนะครับ ก็จะใส่ IGBT ตัวใหม่เข้าไปแล้วก็ประกอบทดสอบเลยนะครับ ตอนนี้นะผมก็ได้ประกอบ IGBT เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับเบอร์เดิมนะครับเบอร์เดิมเบอร์ตรงเบอร์แท้นะ เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็พร้อมที่จะประกอบลงเครื่องนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับผมจะประกอบลงเครื่องเลยแล้วกันนะครับไม่ได้ถอดบอร์ดถอดพัดลมอะไรออกมา test นะครับก็ค่อนข้างที่จะเท่าที่เช็คดูนะครับเช็คสัญญาณเช็คไฟต่างๆก็มาครบเพราะฉะนั้นคิดว่าประกอบเลยก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องลุ้นพร้อมกันแล้วกันนะครับว่าเปิดเครื่องแล้วเครื่องจะใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ก็มาสู่ขั้นตอนที่ลุ้นระทึกอีกแล้วนะครับ โดยการนะครับนี่นะผมจะประกอบแค่เมนบอร์ดแบบนี้โดยที่ยังไม่ใส่บอร์ด MPPT ด้านบนนะครับเพื่อทดสอบว่าเครื่องใช้งานได้ไหมนะครับถ้าเมนบอร์ดปกติใช้งานได้นะครับมันจะต้องมีไฟออกมี output ออกณตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวต่อสายจอต่อไฟเข้าก็สามารถเปิด test ได้เลยนะครับ นิดนึงนะครับสายจอนะสายจอตรงนี้สำคัญมากใครที่จะกำลังจะซ่อมเองเปิดเครื่องออกมาหรือทดสอบเองนะครับหรือว่าช่างนะที่ยังไม่เคยซ่อมเครื่องรุ่นนี้สายจอจุดนี้นะครับถ้าไม่มั่นใจให้ mark ไว้ด้วยสำคัญมาก pin ตรงนี้นะครับมันจะเป็นแจ็ค4 pin มันจะมีอยู่2จุดนะครับแจ็ค4 pin เหมือนกันสามารถสลับ เสียบผิดได้นะเสียบผิดแล้วก็เสียบเข้าด้วย นะครับแต่มันเสียบผิดแล้วมันทำให้จอพังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเมนบอร์ดเมนจอตัวเนี้ยราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นพังง่ายๆเสียบผิดเนี่ยมีโอกาสพังสูงมากเพราะฉะนั้น ต้อง mark ไว้ด้วยถ้าใครไม่ชัวร์ก็ต้อง mark ไว้ด้วยนะครับส่วนผมก็ซ่อมหลายเครื่องแล้วนะครับก็จำได้แล้วแหละนะครับว่าไหนอยู่ตรงไหนนะครับในการทดสอบผมเสียบแค่2 pin นี้ก็พอแล้วไฟเลี้ยง12โวลต์แล้วก็สายสื่อสารกับบอร์ด CPU นะครับแค่นี้ก็พร้อมที่จะทดสอบเครื่องนะครับ โอเคนะครับทีนี้ output นะครับผมก็จะต่อสายไว้แบบนี้เพื่อใช้ในการทดสอบ output แล้วก็จับคลื่นสัญญาณนะครับ ปึ๊บ นะครับโอเคทีนี้ไฟเลี้ยง ถึงบอกว่าสายช่างต้องมี power supply ที่มันปรับกระแสได้นะผมก็จะ จ่ายไฟเลี้ยง 48 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ประมาณ 4 แอมป์นะครับ ตั้งเครื่อง 48 โวลต์ limit กระแส 4 แอมป์นะครับ โอเคทีนี้ มา ลุ้นพร้อมกันนะครับอันนี้ยังไม่เปิดก่อนเลยนะเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นว่า มันจะมีอะไรระเบิดตูมตามหรือว่าเครื่องจะทำงานได้ไหมนะครับ ถ้าทำได้เดี๋ยวก็ประกอบจริงเลยนะ โอเคตอนนี้ป้อนไฟเข้าเครื่องนะครับสังเกตการกินกระแสไม่มีการกินกระแสโอเคทีนี้เปิดเครื่องนะครับ พัดลม ไปเบียดอะไรสักอย่างเมื่อกี้ มีเสียง ตอนนี้ หน้าจอติด นะ ลุ้นนะครับ เริ่มบูตขึ้นไปแล้ว นะครับ ตาดูหูฟัง นะครับ ประสาทสัมผัสทุกอย่าง เรียบร้อยนะครับออกแล้ว ฟืบ ลุ้นมากๆเลย <laughs> ซ่อมอยู่ทุกวันก็ลุ้นทุกวันนะครับจังหวะเปิดเครื่อง นี่เห็นไหม sine wave ออกหมดแล้ว ปกตินะครับ เหมือนในจอมือถือจะเห็นเป็นเส้นกระบุกกระบักนะที่จริงมันเรียบนะครับ นี่เห็นไหม sine wave ออกนะครับหน้าจอก็แสดง output ฟืบ นี่นะครับมี output ออก นะ219 หรือ 220 โวลต์นะครับ status ปกติไม่ติด error ไม่ติด alarm ใดๆทั้งสิ้นนะครับไฟ fail ตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับ การกินกระแส ขออภัยนะครับหน้าจออาจจะสั่นนิดหน่อย นี่ การกินกระแส standby 1.3 แอมป์นะครับ 60 วัตต์ 50 วัตต์ ถือว่าปกตินะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่านะเครื่องนี้นะเดี๋ยวผมทดสอบโหลดให้ดู สักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพิ่มกระแสเป็น 12 แอมป์นะครับ power supply นะเสียบหลอด 100 วัตต์ warm ๆสักหน่อยนี่เห็นไหม อ้าวไม่เห็น นี่นะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับ ที่เหลือนะก็ประกอบบอร์ด MPPT Charger ประกอบเข้า แล้วก็ประกอบเครื่อง test งาน test ส่งลูกค้าก็แค่นั้นก็เป็นอันปิด job นะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ดีใจนะครับ ดีใจกับลูกค้าด้วยที่ มันไม่เสียเยอะนะครับ อย่างที่บอกผมลุ้นมากว่าไม่ให้เครื่องนี้มันเสียเยอะ และแล้วมันก็นะไม่ได้เสียเยอะอะไรนะก็คงเป็นโชคดีด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นที่มันคงไม่ได้ช็อตอะไรรุนแรงนะครับทำให้มันไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะช็อตระเบิดตูมตามมาเลย ก่อนที่จะซ่อมนะครับ ซ่อมไปใช้งานได้วันเดียวทำช็อตเอง ก็ได้กลับมาซ่อมนะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะไฟออก sine wave สวยงามนะครับ ไม่เพี้ยน เจอโหลดแล้วก็ยังสภาพดีไม่เพี้ยนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเครื่องนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะพยายามนะครับ ถ่ายคลิปซ่อมยาวๆแบบนี้หลายคนชอบนะ เดี๋ยวจะหารุ่นอื่นมาซ่อมให้ชมบ้าง พวกนี้เห็นบ่อยแล้ว hybrid off grid ระบบ switching เห็นบ่อยแล้ว เดี๋ยวจะหา รุ่นอื่นๆมาซ่อมแล้วก็ถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกันนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ